เป็น กิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Siriprapha Meeson รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าเก้า ปฐมวัยกลุ่มสอง วันนี้จะมาทำการทดลองขวดน้ำพุค่ะ ไปชมการทดลองกันเลยดีกว่า
ขวดน้ำพุ อุปกรณ์ หนึ่ง ขวดน้ำเจาะรู สอง กรวยกรองน้ำ สาม สีผสมอาหาร สี่ เทปกาว ห้า แก้ว หก ถาด วิธีการทำ
นำเทปกาวมาติดรูที่เจาะไว้
จากนั้น เทผงสีอาหารใส่ลงในน้ำ และคนสีให้เข้ากับน้ำ จากนั้นนำน้ำเทใส่ขวด ให้เต็มขวด แกะเทปกาวจากรูข้างบนลงข้างล่างเพื่อดูการไหลของน้ำแต่ละรู
ทำอย่างไรให้น้ำไหลแรงแรง
หนึ่ง บีบ สอง เป่า สาม เขย่า